สวัสดีครับ สมชาย ไร่แสนสุขนะครับวันนี้ เราก็จะ มามาแตงโมนะครับเพื่อเอาไว้เพาะนะครับ วันนี้ก็ตรงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ เป็นวันดีวันงามนะครับวันนี้เราก็จะมาเพาะต้นกล้า นะครับ เออไม่ใช่เรามามาต้นกล้านะครับก่อนที่เราจะ เอาไปเพาะนะครับ แล้วก็วิธีการหมาต้นกล้านะครับก็วิธีของเราก็ง่ายๆนะครับเราก็จะเอาเมล็ดแตงโมนี่นะครับเราก็จะ แช่กับน้ำอุ่นก่อนนะครับ แช่น้ำอุ่นก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราก็ พอได้แล้วก็เอาน้ำออกนะครับแล้วก็เทน้ำออกนะครับนี่เรานี่นี่เราเทน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมล็ดแตงโมตัวนี้นะครับเทน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะเอามาเทใส่ กระดาษ เช็ดชูนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วเราก็จะนำมา มาไว้ในกระติกอย่างนี้นะครับเพื่อให้เขามีความอบอ้าวและร้อนนะครับเพื่อจะให้เม็ดแตงโมของเขาแตกหน่อมานะครับ นี่นะครับเราก็จะเอาใส่อย่างนี้นะครับ ดูครับดู นะครับ แล้วก็เคลียร์ให้ทั่วๆนะครับ แล้วเราก็จะเอากระดาษ เช็ดชูนี้นะครับโปะไปข้างบนนะครับ โปะข้างบนเลยนะครับ โปะสักสองแผ่นนะครับข้างล่างสองแผ่นข้างบนสองแผ่นนะครับแล้วก็จะใช้แบบใบแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ไอ้กระดาษเช็ดชูเราจะใช้แผ่นใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ไว้แล้วเราก็จะพับ อย่างนี้นะครับ พับเลยอันนี้เราถ่ายทำคนเดียวก็อาจจะ ยากนิดหนึ่งนะครับ ขอเราต้อง นี่นะครับแล้วก็พับไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะพับหัวพับท้ายอย่างนี้เลยนะครับ นะครับอย่างนี้แล้วก็ทำไงก็ได้เราพับแล้วก็เราก็จะเอาตัวนี้นะครับ จริงเราทำมือเดียวนะครับแต่จริงถ้าเราทำไม่ได้ถ่ายทำเราก็จะทำสองมือเลยนะครับแล้วก็เอาใส่บนในนี้แล้วครับแล้วก็ นะครับคือเขี่ยๆอย่าให้มันเห็นแตงโมนะครับ แล้วก็ปิดปิดไว้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแตงโมจะหมดเราไม่ต้องใส่แตงโมเยอะมากนะครับเพราะว่า เวลาเราเอามาเพาะใส่ถาดนะครับเวลาเขางอกแล้วเราเอามาเพาะใส่ถาดแล้วก็เอามาทีละ ทีละอันทีละอันนะครับถ้าเรามาเยอะปุ๊บเวลา แตงของเขาถูกอากาศหรือถูกลมถูกอะไรครับมันก็จะเหี่ยวนะครับหน่อที่เขาแตกออกมานะครับมันก็จะเหี่ยวนะครับเราถึงทำ ทำอย่างละใส่อันนี้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับไม่ต้องใส่ทีเดียวทั้งหมดเราก็จะใส่เป็นตับๆอย่างนี้นะครับ ใส่ได้ขนาดนี้อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็เอามาใส่นี่เป็นชั้นๆนะครับเวลาเราจะเอามาปลูกมาเพาะนะครับ เราก็จะเอามาทีละ ทีละตับทีละทีละอันทีละอันนะครับมาเรื่อยๆจน ก่อนเราจะเพาะหมดนะครับมันจะไม่ทำให้เมล็ด แตงโมของเรา ที่เราเพาะไว้แล้วมันเหี่ยวนะครับ ที่เราจะเอาไปเพาะนะครับที่เราก่อนที่เราจะใส่ถาดนะครับมันจะได้ไม่เหี่ยวไม่ ไม่หด ไม่เสียหายนะครับถ้าเรา มันจะไม่แห้งนะครับพูดง่ายๆนี่นะครับอันนี้เราก็ทำอย่างนี้นะครับ
ไอ้นี่โดนคิ้วร้องไห้เลย ฮะ เพราะมันมาโดนฟันร้องไห้
อันนี้ก็ลมแรงนะครับนี่ ลมแรงพอเราทำเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับเราเราเอาก็เอาไปใส่ ในกระติก เอ่อในกระติกของเรานะครับเพื่อ แล้วก็พอใส่เสร็จแล้วเราก็เอา น้ำพรมนะครับ นี่นะครับ เสร็จ ใส่งี้แล้วนะครับนี่ใส่งี้นะครับ จับมาแล้วเราก็ใส่ จากนั้นนะครับเราก็จะเอา น้ำนะครับน้ำอะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็จะพรมลงใน ตรงที่เรา เอาเมล็ดพันธุ์ที่เอามาไว้ในกระติกนี้นะครับ เราก็จะพรมนะครับ พรมเบาๆนะครับไม่ต้องพรมเยอะนะครับ พรมเบาๆเพื่อ เขาจะได้มีความชื้นอยู่ใน นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะปิดฝานะครับปิดฝาไปเลยไว้ไว้ไว้หนึ่งคืน นะครับพรุ่งนี้เช้า เราก็เตรียมดินใส่ถาดให้เรียบร้อยเราก็เพาะ เราเราก็เอาเมล็ด ไปไอ้ที่เราเตรียมดินใส่ในถาดแล้วเราเอาเม็ดไปหยอดตามถาดตามหลุมนะครับเนาะหลุมละเม็ดเอาเฉพาะเม็ดที่งอกนะครับเอาเฉพาะเม็ดที่งอก นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ไม่งอกเราไม่ต้องเอานะครับเอาเฉพาะเม็ดที่งอกนะครับ เขาจะทำจะทำให้แตงนี่ขึ้นพร้อมกันสม่ำเสมอดีนะครับ ถ้าเราเอาเม็ดที่ไหน ไม่ขึ้นไปผสมก็มันจะขึ้นไม่พร้อมกันนะครับอันไหนก็ขึ้นอันไหนก็ไม่ขึ้นนะครับเผลอๆไอ้ที่เม็ดที่ไม่งอกไม่แตกเอาขาวๆออกมาอาจจะ ไม่ขึ้นเลยก็ก็ก็ได้นะครับเราถึงเรียกเอาเฉพาะเม็ดที่งอกขาวๆนะครับที่จะใส่ถาดนะครับ ก็ใครๆก็ทำได้นะครับทำง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ก็ลองเอาวิธีของเราไป ทำดูนะครับ แค่นี้นะครับ ฝากติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับสมชายไร่แสนสุขนะครับเพราะว่านี่ก็ถึงถึงเวลาที่เราจะปลูกแล้วนะครับเราก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราไถเรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่นู่นนะครับแล้วแต่เราจะเพาะต้นกล้าเสร็จแล้วเราก็จะไปทำพื้นที่ เอารถไปตีดินแล้วก็ไถยกล่องรอปลูกนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ